สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เรามาเข้าเรื่องกันว่า มีประจำเดือนจะไปฉีดวัคซีนได้หรือเปล่าหนอนะคะ คือพอดีอ้อนน่ะ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหรอก <laughs> มันไม่ไม่มีประจำเดือนมานานแล้วอยู่ดีก็มางงมากเลย เพราะว่าให้นมลูกนะคะ แล้วก็ไปปรึกษาหมอหมอบอกว่าประจำเดือนไม่ค่อยมาเนี่ย เป็นเรื่องไม่ผิดปกตินะ ก็เลยเออไม่ได้สนใจเรื่องประจำเดือนหรืออะไรเลย แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เออเขานัดไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็อยู่ดีก็มาวันนี้เอองงมาก <laughs> ตกใจมากเลยตอนเช้าอ่ะเออแบบมันมันมาทำไมวะกูยิ่งกลัวๆอยู่นะเออใช่ เสร็จแล้วก็เลยกังวลแล้วก็ไป search ดูในเน็ตนะว่ามันฉีดได้ไหมหรืออะไรมีอะไรที่น่ากังวลหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านให้ฟังเนาะขอให้เครดิตนะคะ แพทย์หญิงวันนี นิธิยานนท์นะคะ เออนินินิธิยานันท์นายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านได้อธิบายว่า สำหรับผู้ที่สุขภาพดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องกังวลในการรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากเป็นกลุ่มที่สามารถฉีดวัคซีนได้ เช่นผู้หญิงที่มีประจำเดือน ก็สามารถไปรับการฉีดวัคซีนได้ทันทียกเว้นว่าจะต้องไม่ปวดประจำเดือนมากเกินไป เออเนี่ยก็ไม่ปวด หรือต้องไม่ปวดท้องในระดับที่ผิดปกติ และเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรงทางสูตินรีวิทยานะคะ หรือว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนควรเว้นระยะการมีระดูประมาณ หนึ่งถึงสอง วันจึงค่อยไปรับการฉีดวัคซีนได้ เออ ก็เพิ่งมาเนาะมันหนึ่งวันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถามสามีแล้วที่นี่เขาไม่เป็นไรกันนะคะ ก็เลยเออเนาะมันได้คิวแล้วก็ไปไปสปาแล้วเราก็ไม่ได้ปวดมากมายก็ไปนะคะ แล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรอให้หมดประจำเดือนก่อนค่อยไปรับก็ได้เนาะเออก็คือมาวัคซีนมา หนึ่งถึงสอง วันก็ไปรับได้อะไรเงี้ยเขาว่าประมาณนั้นแหละ แต่ที่ที่สวีเดนเขาว่าไม่เป็นไรนะ ส่วนผู้หญิงที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง หรือมะเร็งปากมดลูกแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ที่รักษาโรคมะเร็งนะคะ เพื่อให้ได้รับวัคซีนในระยะที่ร่างกายมีความสมดุลและสมบูรณ์มากที่สุด และไม่กระทบต่อการรักษามะเร็งในสตรีนะคะ อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ขั้นตอนการเตรียมตัวในการไปฉีดวัคซีนของสตรีที่มีประจำเดือนหนึ่งนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สอง ทำใจให้สบายไม่จำเป็นต้องเครียด หรือกังวลกับข่าวที่เกี่ยวกับผลกระทบการฉีดวัคซีนมากเกินไป <laughs> ห้ามประสาทแดกนะคะ <laughs> สาม รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ โอเค เราก็ จริงๆแอบกลัวนะ แอบกลัวเพราะว่ารับข่าวมาเยอะแล้วก็ เป็นคือจริงๆก็บอกคนอื่นว่าอย่าปปสดไปมากเกินไปแต่ตัวเองเป็นนะคะ ตัวเองเป็นก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันประสาทแดกไปนะคะ ตามเรื่องก็คือประสาทแดกเป็นงั้นแหละ แต่ว่าวัคซีนมาเราก็ต้องไปฉีดใช่ป่ะคนอื่นเขายังอยากได้กันเลยเราก็ต้องไปสิ อันนี้สวีเดนเขาได้ไฟเซอร์กันด้วยนะคะ ก็เออดีใจมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คือจะเล่าเรื่องการฉีดวัคซีนของสวีเดนให้ให้ฟังนะคะว่าเอ่อที่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนหรืออะไรวุ่นวายนะเขาเรียงลำดับมาตั้งนานแล้วให้ผู้สูงอายุก่อนนะคะ แล้วก็ เรียงลำดับแบบตั้งแต่แก่สุดมาอะไรเงี้ยนะเออแต่ตอนตอนแรกสุดเลยให้อันนี้ก่อนคนที่ทำงานเกี่ยวกับพยาบาลหรืออะไรพวกนี้ก่อนนะพวกโหวตอะไรพวกนี้ก่อนจะเป็นอันดับแรกเลย แล้วมีการแบบเมื่อก่อนนะเออ คนที่มันวัคซีนมาใหม่ๆ คนก็กลัวใช่ไหมแล้วก็แบบไม่กล้าฉีดกัน แต่เขามีการออกกฎว่าต้องฉีดก่อนเลย พวกนี้ต้องเป็นด่านหน้าแรกนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเนาะมันก็มันมีข่าวบางคนก็ฉีดแล้วก็มีปฏิกิริยานั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย บางคนก็กลัวจนไม่อยากฉีด แต่เขาบอกว่าต้องฉีดทุกคนนะคะ เขาก็เลย เออ ก็ฉีดฉีดฉีดกันไปนะ แล้วเมื่อก่อนก็มีวัคซีนหลายตัวด้วยนะคะ แต่ตอนหลังมาก็เหลือแต่ไฟเซอร์นะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็มีโมเดอร์นามาด้วยไฟเซอร์มาด้วย แต่ช่วงนี้เหมือนเหมือนที่ได้ยินมามีส่วนใหญ่เป็นไฟเซอร์หมดเลยนะคะ แล้วก็เออที่นี่ฉีดฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรใดทั้งสิ้นเนาะ ไทยก็กำลังจะได้แล้วนี่ เออดีใจด้วยนะคะเขาเขาให้ฟรีด้วยแล้วก็ เออได้ไฟเซอร์ด้วยจะแบบเยี่ยมมากนะคะ ส่วนอ่าอันนี้ก็ ที่นี่นะคะเอาเล่าต่อเขาก็อันดับแรกเขาให้พวกที่ทำงานพยาบาลนะคะ พวก vård ก่อนอันดับสองคือคนแก่มานะคะ เออไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องอะไรเขาจะโทรเรียกตามเบอร์ที่ติดต่อได้เลยเพราะทุกคนที่นี่เขามีการลงทะเบียนเออมีมี person number นะคะ มีเลขที่ประจำตัวทุกคนจะมีการติดต่อได้หมดนะคะเขาก็จะโทรไปที่บ้านหรือนั่นนู่นนี่ก็ให้เรียกไปตรวจนะคะ ไปฉีดเออแม่อ้อนก็ได้ไป ฉีดสองเข็มมานะคะ ก่อนไปเมืองไทยนะคะ แล้วก็ เรียงลำดับตามอายุมานะ เรื่อยๆเรื่อยๆลดหลั่นมาเรื่อยๆตอนจนช่วงนี้เป็นช่วงอายุพวกอ้อนอะประมาณ สี่สิบสามสิบอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็แบบค่อยๆไล่กันมาตามลำดับเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันอะไรมาเนี่ยแล้วคนที่นี่แย่งกันไม่ได้นะคะ มันจะเสียมารยาท <laughs> สุมาเตอร์เนอร์เออเสียมารยาทนะคะเขาก็เลยจะไม่แย่งกันนะคะ แล้วก็เออแต่ว่าถ้าใครมีความจำเป็นหรืออะไรก็เข้าไปติดต่อได้เหมือนแม่อ้อนอะ มีคิวฉีดวัคซีนใช่ป่ะ แต่ว่าแม่อ้อนก็รีบไปติดต่อเลยว่าฉันจะกลับไทยนะ ฉันอยากได้วัคซีนสองเข็มก่อนกลับไทยเขาก็ให้อยู่นะคะ งี้เขาก็แบบเออจัดคิวให้แม่นะคะ เพราะแม่ก็ได้ก่อนไปเมืองไทยเสร็จแล้วก็อย่างตัวอ้อนก็คือได้คิววันพรุ่งนี้แหละเออตื่นเต้นมากเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ ไม่รู้จะมีโอกาสได้ถ่ายไหม เพราะว่า โอ้ก็เนาะ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องอ่า ไม่มีอะไรละ วันนี้พอแค่นี้แหละ เออหอมปากหอมคอนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะว่าจะเป็นยังไงเรื่องการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ที่สวีเดนฉีดฟรีนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องอะไร แต่ว่าคิวพวกอ้อนนี่ได้ลง เออ ลืมเล่าไปฟังรุ่นพวกแม่เขาไม่ได้ลงกันนะคะ แต่ว่าพวกอ้อนเนี่ยต้องไปลงทะเบียน คือไม่รู้ว่าทำไมเพราะอะไร แต่ว่าอาจจะแบบกลุ่มคนพวกเราเนี่ยมันมีเยอะหรือเปล่าไม่รู้ เขาก็เปิดโอกาสให้ลงทะเบียน ลงทะเบียน ก็ได้ช่วงเวลาตามไหนก็ว่าไป แต่แล้วก็มีน้องที่รู้จักคนนึงนะคะ เขาก็เหมือนแบบเขาอยากได้วัคซีนเร็วเงี้ยเขาก็ไปจ่อดู ถ้าตารางมันมีว่างเขาก็เสียบเงี้ยเขาก็เลยได้ไปช่วงประมาณเดือนที่แล้วนะคะอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเก่งมากแบบนี้อ้อนไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ก็เลยรอจนถึงคิวอ้อนเนี่ยได้ได้ตอนนี้ละเออ โอเคค่ะ แล้วค่อยมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงตอนต่อไปนะ ขอให้ไม่เป็นอะไรด้วยเถิด สาธุ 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 บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า Hej då บ๊ายบาย